Hello everybody หลังจากที่พี่ไม่ได้เล่น Socialcam มานานแล้วก็วันนี้นะจ๊ะได้มีเวลาว่างแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กว่าระหว่างเงินและผู้ชาย ผู้หญิงไทยจะเลือกอะไร แต่ปรากฏว่ามันมหากรรมหรืออะไรสักอย่างยังไม่ทันถึง1นาทีก็มาเกือบ 300 คอมเมนต์ ทุกคนตอบว่าเงิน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  ฉันดีใจที่ฉันไม่ได้เลือกผิดไปคนเดียวเอออันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะจ๊ะ แต่ว่าจะบอกว่าโอเคมากๆนะคะ เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้คิดไปคนเดียวรู้ป้า แล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชายว่าไม่ต้องเข้ามาบอกว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้แล้วถ้าเทียบกับผู้หญิงกับเงินนู่นนี่นู่นนี่ อะไรอย่างนี้ เราก็ไม่ได้มีปัญหากับผู้ชายไม่ได้แบบว่าเกลียดผู้ชายหรืออะไรนะคะ เราก็รักผู้ชายผู้ชายดีๆ เราก็อยากได้ แต่ส่วนใหญ่ดีๆมันก็หายาก แต่ถ้าดีๆมีอยู่ ใครที่มีอยู่ในครอบครองก็ครอบครองมันไว้ดีๆนะคะ อย่าปล่อยหลุดออกมา เพราะว่าตอนนี้มันหายากกว่าทองอีกนะเธอ ฝันดีนะคะ แค่นี้ก็อารมณ์ดีแล้ว จุบุจุบุสถานที่ไม่คุ้นไม่ต้องคิดว่าฉันจะไปนอนห้องผู้ชาย เพราะว่าฉันเลือกเงินอีกเหมือนกันฉันไปนอนห้องพี่สาวฉัน ฮัลโหลพี่มด ทำไร
แพ็คของ
สำหรับส่งพรุ่งนี้ โอ้โห นางขายดีมากอ่ะ นางแพ็คของส่งของทุกวันนะจ๊ะ ส่วนพี่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ปิดรอบแต่พรุ่งนี้ไปทำงาน ไปแล้วได้ไปไปจบคลิปยาวปุ๊บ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 คอยอัพเฟซบุ๊กเถอะ